ถ้าคนในองค์กรร่วมกันทำเนี่ยมันเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจริงๆ
จากแผนคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่ 1 สู่แผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่ 2 สำนักงานสรรพากรพื้นที่มหาสารคาม ได้กำหนดเป้าหมายให้บุคลากรทุกคนมีพฤติกรรมที่สะท้อนการมีคุณธรรมเพิ่มขึ้น จากองค์กรคุณธรรมต้นแบบ สู่สังคมคุณธรรม โดยขยายผลสู่ภาคีเครือข่าย สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาทั้ง 12 สาขา ใน 13 อำเภอ ให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบทั้ง 13 หน่วยงาน จากการเป็นแม่ไก่เผยแพร่ความรู้ คู่กับการสร้างมาตรฐานคุณธรรม ให้บุคลากรมีส่วนร่วม สอดแทรกกับการปฏิบัติงานตามปกติ และสภาพแวดล้อมของแต่ละหน่วยงาน นำบุคลากรร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ภายใต้อัตลักษณ์สรรพากรคุณธรรม ได้แก่ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ มอบใจบริการ และคุณธรรม 5 ประการได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู จากนั้นทำการระเบิดจากข้างในผ่านกระบวนการทำงานแบบ Agile เพื่อระดมปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ กำหนดกิจกรรมดำเนินการดังนี้ ด้านพอเพียง จัดกิจกรรมปลูกผักสวนครัว กิจกรรมใส่ผ้าไทยใช้ถุงผ้า หิ้วตะกร้า ถือปิ่นโต
ได้ลดรายจ่ายแล้วก็ได้ส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย
ด้านวินัย จัดกิจกรรม 5 ส สร้างสรรค์ พัฒนาคน พัฒนางาน ส่งผลให้ผู้รับบริการพึงพอใจต่อสถานที่ และจัดกิจกรรมยิ้มไหว้ทักทายสวัสดี ทำให้พฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปสู่การให้บริการที่ดี ด้านสุจริต ประกาศกิจกรรม No Gift Policy งดรับของกำนัลทั้งในและนอกเทศกาล บุคลากรแขวนป้ายแสดงตน
จากเจตนารมณ์นี้คือ
อันแสดงถึงความซื่อสัตย์และรับผิดชอบต่อการ
เราจะได้คำนึงถึงความเป็นข้าราชการที่ดีแล้วก็ปฏิบัติตน
ด้านจิตอาสา จัดกิจกรรม จิตอาสาสาธารณะ ร่วมกันทำความสะอาดถนนนาควิชัย กิจกรรมตู้ปันสุข นำเงินและสิ่งของที่ได้ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ เช่น บริจาครถเข็นผู้พิการ มอบถุงยังชีพ บริจาคโลหิต การถวายปัจจัยและเครื่องอัฐบริขาร จัดกิจกรรมกีฬาสีสามัคคี One RD One Spirit เพื่อสร้างความสามัคคี เอื้ออาทรและเต็มใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ด้านกตัญญู กิจกรรม ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเข้าร่วมทำบุญตักบาตร กิจกรรมวันสำคัญทุกกิจกรรม จัดกิจกรรมสงกรานต์วิถีไทยร่วมใจกตัญญู เพื่อรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ แสดงความกตัญญูต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ด้วยขยะมีมูลค่าจากขวดพลาสติก เพิ่มพื้นที่ให้กับการยกย่องเชิดชูคนดี ให้เป็นบุคคลคุณธรรมต้นแบบ ทางด้านพอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู จากการดำเนินการได้ทบทวน ปรับปรุง พัฒนา ถอดบทเรียนในทุกกิจกรรม เพื่อให้มีผลสำเร็จการดำเนินการเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนจังหวัดมหาสารคาม เข้าร่วมงานสมัชชาคุณธรรม และตลาดนัดคุณธรรม ยังผลให้สภาพแวดล้อมและบุคลากรมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ผลการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการกว่า 9,536 คน พบว่ามีระดับความพึงพอใจด้านสถานที่ 4.98 คะแนน ด้านบริการที่ดี 4.99 คะแนน และความพึงพอใจของบุคลากรในสังกัดอยู่ในระดับมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 100 สำนักงานสรรพากรพื้นที่มหาสารคาม มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ยังผลแห่งความสำเร็จที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนในองค์กร จากการเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ขยายผลคุณธรรมไปยังภาคีเครือข่ายทั้ง 13 อำเภอ ให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบทั้ง 13 แห่ง ที่จะนำไปสู่สังคมคุณธรรมในระดับบุคคล องค์กร ชุมชน และสังคมต่อไป
คุณธรรม คุณทำได้